สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้เบียร์พาไปขึ้นยอดเขาริกินะครับ หรือที่เรียกกันว่า RigiKalm นะครับ ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็น Queen of the Mountains นะครับ เป็นราชินีแห่งภูเขานั่นเอง RigiKalm เนี่ยก็เป็นยอดเขาในเทือกเขาแอลป์นะครับ ซึ่งมีความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็รายล้อมไปด้วยทะเลสาบทั่วทุกทิศทางเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะมองจากทางด้านไหนเนี่ย ก็จะเห็นทะเลสาบเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ที่เบียร์พาไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นทะเลสาบนะครับ เนื่องจากว่า ฟ้าปิด แต่การที่ฟ้าปิดเนี่ยก็ทำให้วิวสวยมากๆเลยเช่นเดียวกันนะครับ การเดินทางไปยัง RigiKalm เนี่ยเราสามารถนั่งเรือนะครับ หรือจะนั่งรถไฟไปก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วนักท่องเที่ยวเราก็นั่งเรือกันไป เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวสวยๆระหว่างทางด้วยนะครับ ซึ่งวิวของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันสวยมากๆจริงๆนะครับ การเดินทางนะครับเราขึ้นเรือจากท่าเรือตรงข้ามกับสถานีรถไฟที่เมืองลูเซิร์นนะครับ ซึ่งจะออกทุกๆหนึ่งชั่วโมง เราสามารถใช้สวิตพาสได้นะครับ จะมีสถานีซึ่งมีกระเช้า ชื่อสถานีเวกกิสนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นั่งกระเช้าขึ้นไป เพราะการต่อกระเช้าเนี่ยก็จะต้องไปต่อรถไฟอยู่ดีนะครับ เรานั่งเรือต่อไปจนถึงสถานีวิสนอร์นะครับ ซึ่งจากสถานีวิสนอร์เนี่ยเราก็นั่งรถไฟขึ้นไปตรงเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราสามารถใช้สวิตพาสได้นะครับ ตลอด เวลาที่เรานั่งผ่านนะครับวิวข้างทางเนี่ย เฉพาะแค่วิวข้างทางที่เรากำลังขึ้นไปนะครับ มันก็สวยมากๆเลย ซึ่ง รถไฟไต่เขาเนี่ย มันจะเป็นรถไฟแบบรางซึ่งใช้ cogwheel นะครับ cogwheel เนี่ยก็คือรางรถไฟซึ่งจะมีรางซึ่งเป็นฟันเฟืองครับอยู่ตรงกลางทำให้รถไฟสามารถไต่ภูเขาในระยะชันได้นะครับ ซึ่ง รถไฟสายเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นชัน โดยส่วนใหญ่แล้วรถไฟที่วิ่งขึ้นยอดเขาของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะมี cogwheel ทั้งนั้น ก็คือเป็นรถไฟที่วิ่งชันทั้งนั้นเลยนะครับ วิ่งผ่านมาได้สักระยะหนึ่งเราก็จะเห็นว่า จะมีหมอกนะครับ ไอหมอกตรงนี้แหละก็คือก้อนเมฆที่มันบังเราอยู่ตอนที่เรานั่งเรือมานะครับ พอวิ่งผ่านมาสักระยะหนึ่ง เราจะเห็นว่าพอผ่านหมอกขึ้นมาเนี่ยข้างบนฟ้าใสเลยนะครับ พอเห็นฟ้าใสเท่านั้นแหละทุกคนแบบอือหือเพราะว่ามันสวยมากเลยครับ เราจะเห็นเป็นทะเลของเมฆนะครับ ลอยอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เห็นเป็นฟ้าสีฟ้าใสมากเลย สวยสวยจริงๆครับ จุดนี้แหละครับ พอเราผ่านก้อนเมฆออกมา เราจะเห็นท้องฟ้าใสกิ้งเลย สวยมากๆ แล้วก็จะเห็น พื้นซึ่งเป็นพื้นหญ้า ซึ่งทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะตัดหญ้าอยู่ตลอด ทำให้เราเห็นสนามหญ้าสวยๆ ท้องฟ้าสีฟ้า ใสๆ ต้นไม้ก็สีเขียว ทุกอย่างมันสวยมากจริงๆ อยากจะอยู่ที่นี่เป็นนานๆเลยนะครับ ด้วยความที่วันนี้ฟ้าด้านล่างปิด จากที่เราจะได้เห็นทะเลสาบ เราก็ได้เห็นเป็นทะเลเมฆแทน ซึ่งเป็นความสวยอีกแบบหนึ่ง เป็นความโชคดีมากๆเลย พอเราขึ้นมาเกือบถึงยอดเขาริกิเนี่ย เราจะเห็นทางรถไฟซึ่งวิ่งมาจากอีกทางหนึ่งมาบรรจบกันนะครับ ทางรถไฟนี้แยกไปอีกฝั่งหนึ่งของเทือกเขานะครับผม ยอดเขาริกิเราสามารถขึ้นทางรถไฟมาได้สองฝั่งนะครับ ซึ่งรถไฟของริกิเนี่ยก็จะมีฝั่งที่เราขึ้นมาอันนี้ก็คือจะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะลงไปที่สถานีวิสนอร์นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยขึ้นมาจากสถานีอาร์ตโกดอลนะครับ เบียร์ไม่รู้ว่าเบียร์อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ เนื่องจากมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ <laughs> แต่ก็คาดว่าน่าจะอ่านว่าอย่างนั้นนะครับ รถไฟเนี่ยจะมีสองฝั่ง ฝั่งสีแดงกับฝั่งสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าจะลงไปต่อรถไฟที่เป็นรถไฟธรรมดาวิ่งเข้าซูริกเลยเนี่ยให้นั่งสายสีฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกลับไปลงเรือนะครับ ก็ให้นั่งสายสีแดง ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นจากสายสีแดงมาเนี่ยนะครับ ขึ้นมาบนยอดเขาเสร็จละลงสายสีฟ้านะครับ ไปต่อสถานีอาร์ตโกดอลแล้วก็ไปต่อไปเที่ยวที่อื่นต่อได้เลย เนื่องจากขึ้นมาบนยอดเขาเนี่ยข้างบนมีกิจกรรมอะไรทำไม่มาก ก็อาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็กลับลงไปนะครับ พอเดินทางถึงยอดเขาก็ซึมซับความสวยงามซะให้เต็มที่ เนื่องจาก อากาศช่วงต้นเดือนตุลาคมเนี่ยก็ถือว่ากำลังสบายๆ แต่ถึงยังไงก็ต้องพึ่งเสื้อหนาวนะครับ เพราะว่าตอนที่นั่งเรือมาเนี่ยลมพัดก็จะหนาวค่อนข้างหนาวเลยล่ะครับ แต่พอออก ลงจากเรือมาเนี่ยแล้วมาขึ้นรถไฟเนี่ยอากาศก็อุ่นขึ้นนะครับ พอถึงบนยอดเขาเนี่ยอากาศก็เย็นสบาย ถ้าเราใส่เสื้อหนาวมาพอดีพอดีนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่เสื้อหนาวก็จะหนาวเกิน ถือว่าสวยงามมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้มายืนอยู่ตรงนี้ ได้มาสัมผัสของจริงนะครับ ของจริงไม่เหมือนในรูป ไม่เหมือนในคลิปที่ถ่ายมา มันสวยกว่ามากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ